คือแบบ ต้องเลี้ยงมันตลอดเวลา
อืม
เหมือนใส่แบตเตอรี่ ให้มันตลอดเวลา
เติมน้ำเติมน้ำเดี๋ยวน้ำแห้ง
ใช่ มันมีชีวิต
ก็บางตัวของพี่แบบต้องตลอดอะ แมรี่คือแบบต้องเลี้ยงตลอดไม่เลี้ยงเดี๋ยวงองแง
ใช่
เขาบอกตอนนี้
แต่แมรี่พี่ไม่ได้ใช้ละ
เอ้าไม่ใช่ละถอดถอด
เปลี่ยนเป็น LTD 1
เย้ย เย้ย ถ้างั้น โต๊ะมหากาพย์ โต๊ะที่เวอร์ที่สุดในเมืองไทย
ให้ถ่ายรูปอัปเดตใหม่แล้วพี่
ยังก่อน
ต้องอัปเดตแล้ว
เจอ Shadow Hill เข้าไปขี้แตกเลยนะ
อัปเดตใหม่
คราวที่แล้วใช่ Shadow Hill แต่ละคนก็แบบว่า
โอ้โหหลอนไปเลย
อะไรเนี่ย
What the hell What the hell
แต่ของเขาแรงจริง
Are you lady?
No, I'm gentleman.
ไปโดม